ศูนย์
เอาละครับซักเซสโอ้โหลูกนี้พี่เสียงโอ้
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
ย ท่านผู้ชมครับโอ้โหป๋าปี
ศูนย์หนึ่ง
สิริวัฒนาครับพี่บ๊อบบี้โยนครับโทนี่ชนลูกนี้โอ้โห
สิริวัฒนาได้แต้ม
ลูกนี้ พี่อ่านน้อยหน้าซ้าย เปิดไม่ทันหนึ่งเท่ากันครับท่านผู้ชม เปิดซ้ายเสือนะครับพี่ยาวโอ้โหมาแล้วครับตรงนี้เสียงแต่สุดใจยาวครับครับโอ้โห
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
สวยงามจริงๆครับครับดูภาพชัดเลยครับโอ้โหเราจะเป็นชกเข้ามาครับเสียงไปสุดใจโดนครับ เป็นนักตะกร้อถนัดซ้ายนะครับ ห้าห้อง ไป
สองหนึ่ง
สองหนึ่งครับท่านผู้ชม สิทธิพงษ์คำจันทร์
ร้านสิริวัฒนาได้แต้ม
กดลูกนี้ไม่ข้ามครับ
สองเท่า
เสื้อเขียวซักเซสสปอร์ตแอนนอพอครับบายไร่น้อยพาณิชย์ ลูกนี้ยังอยู่ครับอ้าวบ๊อบบี้เปิดแล้วก็ชงว่าไงครับแจ็คร้อนแรงมายังอยู่ครับเร็วลูกนี้โอ้โหรถเข้าไปครับเบิร์ด โอ้โห ซักเซสสปอร์ต
สองสาม
ซักเซสสปอร์ตแอนนอพอครับบายไร่น้อยพาณิชย์ยาวพื้นใหญ่โอ้โหกดลูกนี้
ร้านสิริวัฒนาได้แต้มเปลี่ยนส่ง
จิตเน็ตครับสิริวัฒนะ
สี่สอง
หน้าซ้ายที่บ๊อบบี้กำลังจะโยนครับตรงนี้โบ
เสียของเราตรงส่ง
เอ้า
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม หมายเลขเจ็ดครับ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมกรรมการของเราครับอาจารย์วิทูลอัปประกัน ฟาวเมื่อสักครู่นี้คือ อ๋อ ออกนอกวงกลมนะครับท่านผู้ชม มาดูจังหวะลีลาการเสิร์ฟของพี่โทนี่
สี่สาม
สิริวัฒนาครับ เสื้อม่วงแดง ลูกนี้
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
กดเต็มเท้าครับส่งดำ
สี่เท่า
พี่โทนี่ จ้ำขาขวาแล้วก็เสิร์ฟลูกนี้ปั่นครับท่านผู้ชมโอ้โหเสียงผลมาครับพี่ราชันชงสวยมากเสียงแปดสูงตรงนี้โอ้โห
ซักเซสสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ท่านผู้ชมครับ โอ้โหนึกว่าจะเตะนะครับแต่หยอดด้วยปลายเท้าเบยครับเป็นสุนัขวัดนะครับ กำลังเข้ามาครับท่านผู้ชม ดูนะนี่โอ้โหกรรมการของเรามีความสามารถพิเศษในการสื่อสารกับสุนัขได้สุดยอด นี่แหละครับหนุ่มวิ่งครับ
ห้า สี่
กรรมการคนเดียวครับที่หัวล้านของประเทศไทยเอาละครับโอ้ยลูกนี้พี่ยาวโอ้โห
ร้านสิริวัฒนาได้แต้ม
หมายเลขสิบแปด คาดว่าจะซี่มือบอกพี่เสียม
ห้า
ซี่จริงซี่มือบอกพี่เสียมพี่เสียมโยนไปตรงนั้นจุดนัดพบ
เท่า ร้านสิริวัฒนาได้แต้ม
โอ้โห sorry ดีใจที่ได้ต้อนรับทุกท่าน
ห้า หก
มาดูครับพี่ยาวปืนใหญ่ เมื่อยังอยู่ครับพี่บ๊อบบี้เบ้ยพี่แจ็คโอ้โหลูกดี
ออก ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
หงายปังงางเลยครับพี่แจ็ค
เปลี่ยนส่ง
มาสร้างความสุขให้กับทุกท่าน
หก เท่า
หกเท่ากันครับท่านผู้ชมเอาละมาดูพี่โทนี่ ยังอยู่ครับโอ้โหพี่เสียงชงเองบริโภคเองครับตรงนี้โอ้โห
แอ สิริวัฒนาถูกตะข่าย ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้พี่แจ็ค โดนเน็ตนะครับ โอ้โหซูนนิดเดียวกรรมการก็เห็นนะครับกับ
หก เจ็ด
มาดูครับพี่โทนี่ เสริมเท้าซ้ายลูกนี้โอ้โห พี่ยาวเปิดซ้ายแห่ครับ
สิริวัฒนาได้แต้ม
โอ้โห ไม่มีนะครับ
เจ็ด
เมนนะครับนี่
เท่า
เมนนะครับท่านผู้ชมเมนเอาแล้วก็มาดูพี่โทนี่เอ้ยลูกนี้กาว่าจะหยอดโอ้โหพี่โทนี่ของเรา
ซักเซสสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
พี่ยาวกำลังเงิดอยู่ ยอมตาผมที่ไหนเมื่อสมาเอาแล้วครับพี่
แปดเจ็ด
สิทธิพงษ์คำจันทร์ครับยาวปืนใหญ่นักตะกร้อทีมชาติ เบ้ยลูกนี้
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โหน้องๆเยาวชนอุบลของเราดูไว้ครับทักษะลีลาการเสิร์ฟกระหยอน เฮ้ย
เก้า เจ็ด
พี่เชษฐ์พันแสนครับพี่เสียบหน้าขวาโยนครับตรงนี้พี่ยาวปั่นโอ้โห
แสนสิริวัฒนาได้แต้ม
ลูกนี้ มา เสียฟอนกับเสียบูมเอาแล้วครับ แหมสุนัขยังอยากดูเลยกระหยอน
พร้อมครับ เก้า แปด
เก้าแปดครับท่านผู้ชมแต้มสุดสูสี สิทธิพงษ์คำจันทร์โอ้โห
ลูกออก
ลูกนี้ลูกออก
แสนสิริวัฒนาได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้ยออกนิดเดียวครับท่านผู้ชมออกประมาณหนึ่งงอมือ นี่แหละครับพรเทพถิ่นบางบนครับหรือว่า
เก้าเท่า
โทนี่ไทยแลนด์ครับท่านผู้ชมผู้หลักเบิร์ดเปิดครับลูกนี้พี่ราชันติพัฒน์ส่งเข้ามาสวยมากครับพี่เสียงแปดสูบเตะลูกนี้ยังอยู่ครับท่านโอ้โอ้โห
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
แม่ พี่ยาวลุ้นนะครับเมื่อสักครู่นี้โอ้ยโอ้โห
เก้าสิบ
สิริวัฒนาครับ โถนี่ปั่นครับลูกนี้โอ้โหพี่อาจชงซ้ายเสยเลยครับเสียงแปดสูบเตะโอ้โห ท่านผู้ชมครับ
แสนสิริวัฒนาได้แต้ม
ดูภาพช้าเลยนะครับตรงนี้โอ้โหราชันเป็นชงสวยมากเสียงแปดสูบเทตัวขึ้นเตะซ้ายโอ้โห
สิบเท่า ซักเซสสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง สิบเอ็ดสิบ
เสื้อเขียวซักเซสสปอร์ต เสิร์ฟสวยครับวันนี้โอ้โห
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
โอ้ ยท่านผู้ชมครับโอ้โหสมคำล่ำลือให้กับพี่น้องชาวไทย
สิบสองสิบ
วันนี้พี่น้องชาวอุบลได้ดูกัน จะจะโอ้โหลูกนี้อีกแล้วครับ
สี่ ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
เอ้ยท่านผู้ชมครับโอ้โหหนุ่มวรวุฒิบำเพ็ญ
สิบสามสิบ
เอาละครับมาดูเสียงแปดสูบครับหน้าขวาโยนครับพี่ยาวกดลูกนี้
ร้านสิริวัฒนาได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้โหบอข่าว บอข่าวประภาอุบล ขอบคุณป๋า
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบ เอาละครับมาดูพี่โทนี่ โอ้โห พี่ราชันเปิดสวยมากครับชมลูกนี้พี่เสียงแปดสูบครับโอ้โห
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
ลีลาการเตะนะครับโอ้โห แหมป๋าดิ
สิบเอ็ด
เอาละครับ
สิบสี่
มาดูสิริวัฒนาครับเสื้อม่วงแดงครับโท นี่ปั่นครับท่านผู้ชมยังอยู่ครับพี่เสียงลูกนี้โอ้โหพี่ยาวชมโอ้โห
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
พอดีครับท่านผู้ชมครับลูกนี้โอ้โหดูภาพช้าลีแพ้กัน นึกว่าพี่ราชใจเหลือเกินครับ
สิบเอ็ดสิบห้า
หัวใจมีแต่กีฬาครับครูหนุ่มของเราครับเอาละครับมาดูพี่โทนี่ ลูกนี้
ซักเซสสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้ ย
สิบหกสิบเอ็ด
สิบหกสิบเอ็ดครับพี่ยาว ปืนใหญ่โอ้โหลูกนี้
ออก
ลูกออกนะครับ
ร้านสิริวัฒนาได้แต้ม
เฮ้ย
สิบหกสิบสอง
สิบหกสิบสองครับ พี่ยาวปืนใหญ่
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
ลูกนี้โอ้โห ดูภาพช้าเลยครับโอ้ยเสียงแปดสูบโยนเข้าจุด เอาละครับมาดูพี่เสียงแปดสูบครับ
สิบเจ็ด สิบสอง
หน้าขวาหมายเลขสิบสองครับ พิเชษพันแสนโยนโอ้
ซักเซสสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ยลูกนี้ โอ้โหพี่ป๊อบบี้รังสีโรจน์สายหัวเลยนะครับโอ้ยเงือดเมื่อสมาโอ้โหเงือดเป็นภาษาอีสานนะครับถ้าแปลโอ้พี่โทนี่
สิบแปด
พี่โทนี่สืบสายลูกเบ้พี่เสียงเบ้ตรงนี้พี่เสียงเตะครับตรงนี้โอ้โห
นี่ ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
พี่เสียงซี่บอก โอ้โห
สิบสองสิบเก้า
สิบสองสิบเก้าครับกำลังตรีตรึงขึ้นมาครับท่านผู้ชมปั่นลูกนี้โอ้โหพี่เสียงเอาละครับพี่ยาวชงหวานหวานลูกนี้โอ้โห
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
ดูภาพการแสดงกันลูกนี้โอ้โหพี่ยาวชงแบบพอดีครับ
ในเกม
เกมต่อไป
สิบสองยี่สิบ
สิบสองยี่สิบเกมที่เก่าครับพี่โทนี่ โอ้โหพี่ยาวโอ้โห พี่อาจชงสวยมากครับเลยเบ้
ซักเซสสปอร์ตได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสองเกมเส้นหลังครับขอเชิญผู้เล่นสำรองครับ
ยท่านผู้ชมครับโอ้โห
เตรียมการเรียบร้อยยืนเส้นหลังครับ ในเซตที่สองครับ
สุดยอดครับ
ซักเซสสปอร์ตแอนด์บายเล่น้อยพาณิชย์เอาชนะด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง สรุปผลการแข่งขันทีมซักเซสชนะสองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสะบัดมือครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับซูเปอร์สตาร์วงการตะกร้อเมืองไทยคู่ต่อไปนะครับปอซุปเปอร์เอพบกับโรงสีข้าวตั้งประเสริฐเตรียมพร้อมวอร์มรอเลยนะครับเอาละครับคุณครู